วิธีการทำรูปสติกเกอร์ที่มีรูปของตัวเองแล้วก็มีข้อความในครั้งเดียวนะคะ แล้วเราพอเราทำสติกเกอร์เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถที่จะใช้รูปนี้ได้เลยตลอดไปโดยที่ไม่ต้องมาทำ เอ่อ เขียนอีกทีนึงหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะง่าย เราใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า PicsArt ค่ะ เสร็จแล้วพอมาหน้านี้เราก็กดบวก แล้วก็เลื่อนขึ้นนะคะ ให้เราเห็นคำว่าพื้นหลังแบบภาพสี แล้วก็กดล่างสุดซ้ายสุดเป็นตารางตารางอันนี้นะคะ เสร็จแล้วพอมาถึงหน้านี้เรากดไปตรงที่บวกเพิ่มภาพค่ะ บวกเพิ่มภาพ แล้วเราก็เลือกค่ะรูป เลือกมาหนึ่งรูป อ่ะเกดเลือกรูปนี้มานะคะ พอเราได้รูปแล้ว แล้วเราก็กดคำว่าตัดออกค่ะ ที่เป็นรูปกรรไกรข้างล่าง แล้วเราก็กดที่เป็นรูปคน อันนี้โปรแกรมเขาก็จะทำครอปที่เฉพาะเป็นตัวคนออกมาให้เลย ค่อนข้างแม่นยำมากๆ แล้วก็ง่ายสุดๆ เห็นไหม ได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดคำว่าบันทึก เสร็จแล้วก็จะได้รูปเราออกมาแล้ว แบบนี้เลย เราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ อันนี้เราต้องปรับแต่งเผื่อเวลาที่เราจะเขียนตัวอักษรไว้ด้วยเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปกดบวกข้างบนค่ะ เราสามารถที่จะเพิ่มคำบรรยายแบบนี้ได้ นี่ กดเข้าไป ก็จะมีว่าแบบเออเราจะเอารูปแบบแบบไหนดี ถ้าเราจะเอาข้อความที่อยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เก๋ก็จะ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ หรือติ๊กถูกไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็มาเขียนตรงคำว่าวาด คำว่าวาด แล้วก็เขียนวาด แล้วก็กดตรงตัว T ค่ะ ตัว T แล้วก็เขียนข้อความไปเลย กราบระบบ butterfly นี่ กับระบบ butterfly แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ ให้เป็นสีอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ นี่เกขอเป็นสีชมพู อุ้ย มันจะมีให้เลื่อนสองอันนะคะ ก็คือเลื่อนข้างในกับเลื่อนข้างนอก เดี๋ยวลองไปกดเล่นกันนะคะ แล้วก็จะรู้เองว่าทำอย่างไร อันนี้ให้ดูวิธีการทำคร่าวๆเนาะ พอเราเลือกสีแล้วนะคะ เราสามารถที่จะปรับขนาดตัวอักษรได้ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกแบบตัวอักษรได้ด้วย เราก็เลือกเลย แล้วเราก็เอามาวาดลงค่ะ ตรงนี้มันจะตามตัวที่เราเขียนเลยนะ เราอยากจะให้โค้งมากน้อยแค่ไหนก็ลากไปเลย ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็กดลูกศรย้อนกลับไปนะคะ เอาตรงที่เราชอบจนได้ค่ะ เสร็จแล้วอีกคำหนึ่งที่เราจะต้องเขียนนะคะ ก็คือคำว่าออนไลน์ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็เขียนไปเลยค่ะ ออนไลน์ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการ เลือกขนาดที่เราต้องการเหมือนเดิม แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ ตามที่เราพอใจนะคะ อืม แล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม สมมติว่าเราชอบแล้ว เราก็ติ๊กถูกไป อันนี้เป็นแบบทำให้ดูแบบสว่างสวยๆ <laughs> อะไรอย่างนี้ เป็นแบบฟรุ้งฟริ้ง แล้วเราก็กดบันทึกได้เลย แล้วก็บันทึกในอุปกรณ์ของเราเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราได้สติกเกอร์ของเราแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาที่ใช้ Line Camera อีกทีจะง่ายกว่านะคะ กด Line Camera เสร็จปุ๊บ เราก็เลือกรูปของเรามากดคำว่า Gallery แล้วเราก็เลือกรูปของเรามานะคะ รูปที่เรามีไว้อยู่แล้ว รูปสลิปใช่ไหม อันนี้ล่าสุด เสร็จแล้วเราก็กดเลือก แล้วเราก็กดตรงรูปหัวใจนะคะ แล้วก็กดรูปกรรไกรค่ะ แล้วก็กดบวก แล้วก็กดหารูปตัวเองเมื่อกี้นี้ที่ทำไว้ อ่ะ อันนี้เป็นรูปที่เก๋ทำไว้เมื่อกี้นี้ แล้วก็เลือกเลย อ่า พอเลือกเลยเสร็จแล้วก็กดต่อไปนะคะ แล้วก็กดโอเค คือรูปมันทำเป็นสติกเกอร์มาอยู่แล้วไง มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เราก็สามารถที่จะขยายหรือย่อ แบบนี้ได้เลย เพราะครั้งอื่นๆ เวลาที่เราจะทำอะค่ะ เราก็แค่กดตรง ตรงเนี้ย ตรงเครื่องหมายเวลา แล้วมันก็จะอยู่ตรง ตรงรูปที่เราเคยใช้อยู่แล้วนะคะ อันนี้กดเบิ้ล แค่นี้ แล้วเราก็กดเซฟ